วันทองมองคำที่คอนแค้น เหลือแสนเจ็บแสบสมอง หัว ว่าได้ ว่าไปให้ใครกลัว ตกว่าชั่วเจ้าจึงซ้ำ กระหน่ำแน่น นี่เส้นผมกลมน้อยเสียนักอีกสิกเดียวเจ้ายังจักได้เจ็ดเส้น แสนงอนคอนว่าในตาเป็น เช่นนี้ เกิดมาไม่เคย พบ มาที่หน้าดาข้าว่าไรหรือ มาขึ้นไม้ ขึ้นมืออยู่รอบมือ รอบ ความหลังข้ายังจำไว้ได้ครบ เจ้าเรียกให้เมียตบ ไม่เกรงใจ ทั้งแขวนหนังสือด่าสารพัด ตัดรอนคอนว่าหาเลี้ยงไม่ จะฉีกเชือดอีเท่าแม่และอกใจ ว่าไม่เลี้ยงแล้วมันกา กี แสน แค้นที่เจ้าแขวนหนังสือดา คอนว่าสัปปดนปน ปี ในตัวล้วนแต่ชั่วไม่มีดี จีชัยไข่แค่แกะเลือด ปู ห้ามห่วงคุณช้างมิให้รัก อับปลักขายหน้ามิให้อยู่ มารดาน้ำตาลงพรูพรู จึงสู้ ส่งให้เขาข้าง นี้ เขาจึงได้ที่ทำระยำเยินเมื่อได้เกินแล้วอย่ากลับมาจูจี ได้เสียตัวเพราะผัวไม่ใยดี ถ้ามี เมตตาบางไม่เป็นอะไร ยามโปรด จ้า โลดดังจะเหาะ ได้เมียเหมาะแล้วหา ว่าอะไร ไม่ สอนให้เมียดา ว่าวุ่นไป ลูบไล้ ลมแลนตาละ รำ นี่ลาวทองจากห้องไปแล้วหรือ จึงดึง เดือดมา เวลา คำไม่ตามใจขัดใจจึงเพ้อพำนี่อดน้ำแล้วสิเลี้ยวมากิน ต้ม
เอ้ยเพราะคำรำคอนงอนสะบัด แม่พลัดชื่อให้ก็เห็น สม ชื่อว่าวันทองต้องนิยม นานไปแก้มกับนมจะเป็น ทอง กระนั้นสิเจ้า อย่าให้ว่า ให้หลับตาสมเสอะอยู่ใน ห้อง ตามใจให้เจ้าทำตามลำพอง ครั้นว่าบางแล้วก็ร้องไม่เคย พบ แต่กระนั้นยังไม่ได้กับใจนาง ปล่อยห่างแล้วก็เปลืองกระเรื่องจบ หรือเรื่องความหลังตั้งสมทบ ข้า เรียกให้ใครตบ จึงเจรจา แค้น คุณหุ่นเช้ากับลาวทอง โดดจากเรือรองทำยาม นา แปลดแปรนแค้นขัดสะบัดมา เหลือว่าอยู่แล้วแต่วัน นั้น เป็นใจใครมั่งจะไม่แค้น ผิดเจ้า จะแล่นไปใน นั้น เพราะยังเมตตาไม่ฆ่าฟัน โกรธกันจริงแต่ยังไม่ตัดรอน จากไปสองคืนคืนมาเรือน เจ้าช้างเถื่อนกอดประทับ ไว้กับมือมอน แค้นใจตะละไฟมาไม่ฟอน แต่วันนอนอยู่วันนั้นก็เจียน ตาย
ถ้าเอากริดนีดเน้นให้เป็นผี ป่านนี้ก็จะสูญเป็นเท่า หาย ถึงโกรธก็ยังรักยังเสียดาย จึงคลายโทษหลัง ยังหยุด คิด รุ่งเช้าเฝ้าเรียกให้ออกมา เจ้า ไม่แลดูหน้าแต่สักนิด ก็ยังอักอวนใจอะไรมิดเน กลับบิดใส่โทษทุกสิ่ง อัน หนังสืออะไรข้าได้แควน ไม่รักแล้วก็แค้นมาเสกสร ที่รักนั่นแลหากไม่ว่ากัน ลายมือของท่านเจ้าจอม ช้าง ชู้ชอบใจเจ้าเฝ้ายุแยงเสียดแทงสอดใส่ได้ทุกอย่าง บ้านเราก็หนักปากริมทาง ถอนควางฉีกทิ้งเสียถม ไป เจ้าหากติดบ่วงมันลวงลง มันเข้ากรงแล้วจะดินไปไหน ได้ จึงพลอยเฮินห่างพระข้างใจ คิดไปทางนี้ นี่เนื้อ เคราะห์ มันพอกับเรื่องนางกากี เจ้าปากสีขุนช้างพานางเหาะ ที่เหมือนคนทันสั้นจำเพาะ อย่าชอเลาะเลยเจ้า จะคืน วาง มีเสียทีพี่ขอบน้ำใจรักเห็น ประจักษ์แจ้งจริงมาแต่หลัง มาเห็นหน้าเหมือนชิงชัง ยังจะซ้ำปลุกชูให้ลอง ฤทธิ์